ความจริงมนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์ขี้เกียจเด็กรุ่นใหม่เวลาเขาหิวข้าวเนี่ยขยับแค่นิ้วโป้งระยะทางที่คนไทยเรียก Grab ที่ใกล้ที่สุดในเมืองไทยเนี่ยคือ 6 เมตร
อุ้ยตรงนี้เองนะเนี่ย
สิ่งที่ Millennials ต้องการเขาต้องการซื้อ performance หรือซื้อผลลัพธ์นะครับยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างไปดูเดี่ยวนะครับแต่ความเสี่ยงที่สุดของลูกค้าคือซื้อไปปุ๊บไม่ขำเลยอันนี้เสียเงินฟรีในอนาคต เราสามารถที่จะเปลี่ยน business model ของพี่โน้ตอุดมได้เลย สมมติเดี่ยวหน้าทุกเก้าอี้เนี่ยข้างหน้าเก้าอี้จะมี iPad iPad เนี่ยจะเปิดกล้องส่งมาที่หน้าของเรา แล้วก็จะมี business model ที่เรียกว่า pay per laugh แต่ถ้าคุณขำเมื่อไหร่นะครับ AI มัน recognize แชะถ่ายรูปเก็บไว้ขำเยอะจ่ายเยอะขำน้อยจ่ายน้อยโลกมันจะเปลี่ยนไปเร็วมาก มันจะเปลี่ยนเร็วกว่าที่พวกเราคิด
คุณท็อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ฮะเรื่องนี้ EP นี้สำคัญมากๆ น่าสนใจมากๆครับ Digital Economy และ Lazy Economy มันคืออะไรครับคุณท็อปครับ
Digital Economy เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะว่า Fundamental นะครับมันเปลี่ยนไป อยากให้ทุกคนเห็นภาพง่ายๆว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่ก้องทันเพลงยุคที่มันเป็นเทปใช่ไหมครับ
ทันครับทัน
เทปเป็นสิ่งที่จับต้องได้
ครับผม
นะครับก็มาเป็น CD CD ก็มาเป็น MP3 Sony Walkman ใช่ไหมครับมันเป็น
ครับ
YouTube ในที่สุด format ของเพลงมันเปลี่ยนจาก Physical ไปเป็น Digital แล้วในยุคที่เพลงมันจับต้องได้เนี่ยเป็น Physical เนี่ยผู้ให้บริการก็ต้องเป็น Physical เช่นร้านแมงป่อง เช่น Blockbuster ที่ต้องมานั่งขายเทปขาย CD ในร้านแมงป่อง แต่พอเพลงมันเปลี่ยนเป็นดิจิตอลแล้วเนี่ย player ข้างบนก็เปลี่ยนไป ผู้ให้บริการข้างบน เช่น Netflix YouTube Line TV นะครับ Joox Spotify ก็จะเป็น
Spotify
player ข้างบนที่เปลี่ยนไป
ครับ
ที่เหมาะกับ format ของเพลงที่มันเป็นดิจิตอลแล้ว ในเมื่อเพลงมันเป็นดิจิตอลเนี่ย มันก็สามารถมี business model ใหม่ๆ เช่น pay per use หรือทำให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ทั่วโลกมันมา democratize นะครับบริการให้คนเข้าถึงได้มากขึ้น มันก็เลยทำให้เกิดเทรนด์ใหม่ที่เรียกว่า nano economics
Nano Economic
หรือพูดอีกมุมหนึ่งก็คือ unit economic เนี่ยมันจะถูกหั่นให้ยิ่งเล็กลงเข้าไปใหญ่ เพราะว่ามันเป็นดิจิตอลมันทำได้แล้ว
ครับ
เมื่อก่อนถ้ามันเป็น physical เนี่ย transaction จะใหญ่ แล้วนานๆที่จะเกิด1 transaction แต่พอมันเป็นเศรษฐกิจดิจิตอลแล้วเนี่ย transaction มันจะถี่มากๆ แล้ว transaction size มันจะเล็ก
คือเฉพาะท่อนฮุกก็ได้
เทรนด์อันนี้มันไม่ใช่แค่เพลงอย่างเดียวนะครับ ทั่วโลกในทุกวงการมันจะเป็นเทรนด์เดียวกัน คือ transaction มันจะถี่ขึ้นแต่ ticket size จะเล็กลง แล้วคนจะเข้าถึงมากขึ้น
ครับ
นะครับ มันจะเป็นการมาของ sharing economy ที่ทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สินใหญ่ๆ เช่นเครื่องบินเจ็ตอีกหน่อยแชร์กันได้แล้ว ไม่ต้องมาจอดทิ้งไว้รถยนต์ ไม่ต้องมาจอดทิ้งไว้ 18 ชั่วโมง ใช้แค่ 6 ชั่วโมง เป็น sharing economy หรือแม้แต่กระทั่งเงินนะครับ เมื่อก่อนก็ใช้เปลือกหอยมาเป็น gold standard คือทองคำมาเป็น Bretton Woods system ยุคนี้เงินคือกระดาษที่ต้องจับต้องได้ player ข้างบนก็คือเครื่องนับเงิน สาขาแบงก์ตู้ ATM แต่ถ้าอีกหน่อยเงินมันเป็นดิจิตอลแล้วเนี่ย player ข้างบนมันก็จะต้องเปลี่ยนเป็นเพลงครับพอเพลงมันเป็นดิจิตอลปุ๊บ player ข้างบนก็เป็น JOOX เป็น Line TV เป็น YouTube อีกหน่อยก็จะเป็น
อ๋อ
Digital crime hacking อะไรแทนใช่ไหมครับเราจะมีเป็น
อืม
digital bank แทนในอนาคตหรือ social banking พอเงินมันเป็นดิจิตอลแล้วเนี่ย unit economic มันก็จะเล็กลงมากๆ ถี่มากๆ เราสามารถโอนเงิน 1 บาท 2 บาทข้ามประเทศได้แล้ว คนจะเข้าถึงมากขึ้น เพราะฉะนั้นในเมื่อตอนนี้ทุกอย่างมันเป็นเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วเนี่ยมันก็เลยมีศาสตร์ใหม่ที่เรียกว่า nano economics เมื่อก่อนเนี่ยเรามีเป็นเศรษฐกิจมหภาคที่เรียกว่า macro economics เสร็จปุ๊บเล็กลงมาคือ micro economics ในยุค digital economy เนี่ยเราต้องศึกษาศาสตร์ใหม่ที่เรียกว่า nano economics เราสามารถที่จะ break down unit ของ work อะครับหรือการทำงานให้เล็กลงมาก ๆ มันจะมีการโตขึ้นมาของ gig economy หรือ freelancer หนึ่งคนเนี่ยสามารถทำงานให้กับบริษัทได้หลายบริษัทมาก ๆ เลย จ่ายแค่ 5 ดอลลาร์นะครับจะมีธุรกิจเช่น Upwork เกิดขึ้นมาในต่างประเทศ เราไม่จำเป็นต้องมีพนักงานเยอะ ๆ แล้ว แต่สามารถจ่ายแค่ per ตาม performance แค่ช่วงนั้นเท่านั้นนะครับพวกนี้มันคือ nano economics หรือผลิตสินค้าเนี่ยเทคโนโลยีมันทำให้ผลิตสินค้าได้ถูกลงมาก ๆ เนี่ยเมื่อก่อนมันคือ supply demand ที่ตัดกัน แล้วมันจะได้เป็นราคา แต่ในเมื่อตอนนี้เนี่ยต้นทุนมันไม่มีแล้ว มันผลิตของได้แบบแทบจะฟรีแล้วเนี่ยแปลว่าข้างล่าง curve ของ supply ทั้งหมดเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนราคา dynamic pricing ได้เลย แปลว่าเราสามารถที่จะคิดราคาตามรายบุคคลได้เลยว่าคนนี้อยากจะจ่ายเท่าไหร่ อีกคนนึงเนี่ยเดาเลยว่าคนนี้มีอำนาจในการจ่ายเท่าไหร่ AI มันสามารถเดาได้โดยการแต่งตัวของเรา โดยวิธีการเดินวิธีการพูดของเรา เวลาเราจะไปหยิบสมมติมะเขือเทศที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ระหว่างที่เราหยิบเนี่ยราคามันเปลี่ยนตลอดเวลา Dynamic pricing ก็คือราคามันเปลี่ยนทุกวินาที
อ๋อเหมือนที่เขาบอกว่าซื้อตั๋วเครื่องบินแต่ละคนซื้อราคาไม่เท่ากัน
ในยุคอนาคตเนี่ย Data มันจะเข้าถึงทุกอย่าง ทุกอย่างจะเป็นที่ที่เก็บข้อมูลได้หมดเลย แล้วทุกอย่างมันจะเชื่อมข้อมูลมันจะวิ่งไหลนะครับอย่างมหาศาล เราสามารถ measure unit ที่มันเล็กมากๆนะครับแปลว่ามันก็จะมีเทรนด์ใหม่ที่เรียกว่า nano economics dynamic pricing เปลี่ยนราคาได้ตลอดเวลา คิดราคาได้คุ้มที่สุดณ moment นั้น อันนี้ก็เป็นเทรนด์ใหม่ของ digital economy ที่เกิดขึ้นมา ฝั่งของ lazy economy
Lazy นี่คือมาจากคำว่าขี้เกียจป่ะครับ
ขี้เกียจ
อ๋อ lazy economy
ธุรกิจที่ตอนนี้ทำเงินได้เยอะมาก ๆ เลยคือ ธุรกิจที่ซื้อเวลาให้กับคน ซึ่งความจริงมนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์ขี้เกียจนะครับเราคิดค้นอะไรต่างๆ เพื่อที่จะให้เราทำงานได้น้อยลงแต่ผลิตภัณฑ์ออกมามากขึ้นตลอดเวลา ตั้งแต่ในอดีตแล้ว อะไรที่มันขาดแคลนเราต้องพยายามที่จะคิดค้นมันให้ทุกคนเข้าถึงได้มากขึ้นด้วยต้นทุนที่ต่ำลง หนึ่งในสิ่งที่ขาดแคลนคือเวลา เราไม่เคยซื้อเวลาได้ในอดีต ตอนนี้เนี่ยก็มีธุรกิจนะครับหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราเนี่ยสามารถซื้อเวลาได้ประหยัดเวลาได้ ไม่ว่าจะเป็น outsource freelance work หรือจะเป็นธุรกิจ delivery อย่างทุกวันนี้เนี่ยพอ Steve Jobs คิดค้นมือถือขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสาขา 2.0 ไปเลย ทำให้อย่าง Facebook เนี่ยมีคน 3.3 พันล้านคนได้โดยที่ไม่ต้องเปิดสาขาทั่วโลก ทุกคนในเมืองไทยเป็นลูกค้าเขาหมดเลยผ่านการขยับแค่นิ้วโป้งบนมือถือหรือทุกวันนี้เนี่ยคนไทยก็ใช้ Grab กันเยอะมากในการสั่งอาหาร เรียกรถแท็กซี่
ผมใช้วันละ5 ครั้งอะ
ใช่ไหมครับใช่เราใช้ Grab กันเยอะมาก ซึ่งอันนี้คือ lazy economy เด็กรุ่นใหม่เวลาเขาหิวข้าวเนี่ยขยับแค่นิ้วโป้ง ภายในแค่ 30 นาทีเนี่ยจะกินอะไรก็ได้ อาหารมาส่งถึงบ้าน มันก็มี Data ที่บอกว่าระยะทางที่คนไทยเรียก Grab ที่ใกล้ที่สุดในเมืองไทยเนี่ยคือ 6 เมตร
อุ้ยตรงนี้เองนะเนี่ย
คือสมมติต่อคิวซื้อไอติมอยู่ เอามือถือมาเรียก Grab ให้ซื้อขนมปังร้านข้างๆ ให้หน่อย ยกตัวอย่างอย่าง 7-Eleven เนี่ยนะครับเป็นธุรกิจที่มีสาขาเยอะที่สุดในประเทศไทยหมื่น20,000สาขา เปิดมา 30 กว่าปี รู้ไหมครับว่าทุกวันนี้คนไทยยังไม่ยอมเดินออกจากหน้าปากซอยเนี่ยมาซื้อน้ำที่7-Eleven เลยเขาอุตส่าห์วาง7-Eleven ทุกหน้าปากซอยของทุกบ้าน คนยังไม่เดินออกมาเองเลย คนยังเลือกที่จะเรียก Grab ให้ส่งน้ำถึงบ้าน แม้แต่กระทั่งบริษัทที่มีสาขาเยอะที่สุดยังปรับตัว
ตอนนี้มี 7 Delivery แล้วครับ
Delivery แล้ว
ครับ
แล้วมันก็มี survey ที่ survey คนรุ่นใหม่ครับว่าอะไรคือความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตของคุณ มีเด็กคนหนึ่งตอบกลับมา การที่ผมต้องลงจากห้องคอนโดเนี่ยมาลงมาเอาอาหารที่ล็อบบี้ข้างล่าง เจ็บปวดมาก
โอ้ลงมาไม่กี่ชั้นเองกดลิฟต์ลงมาด้วย
ใช่ครับมันมีอะไรไหมที่ส่งถึงเตียงผมเลย <laughs> เราเข้าสู่ยุคที่คนรุ่นใหม่ก็ไม่เข้าใจคนรุ่นเก่า คนรุ่นเก่าก็ไม่เข้าใจคนรุ่นใหม่นะครับ
ฮะ
คนรุ่นเก่าคืองงมากๆเลยนี่เมื่อก่อนฉันต้องไปทำอาหารเองต้องไปช้อปปิ้งเอง หรือทุกวันนี้คนขี้เกียจแม้แต่กระทั่งไม่จำชื่อเว็บไซต์แล้วนะครับ อยากจะได้อะไรพิมพ์เข้าไปใน Google แล้วคลิกลิงก์ที่ 1 แล้วถ้าคลิกลิงก์ที่ 1 แล้วมันหมุนติ้วติ้วติ้วเกิน 5 วินาทีมันยังไม่โผล่ครับกดออกนะครับ รอไม่ได้เกิน 5 วิคลิกลิงก์ที่ 2 แปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องทำให้เราเนี่ยไปอยู่ใน first point of contact ของลูกค้าธุรกิจของเรา แล้วลูกค้ารอไม่ได้เกิน 5 วินาที เราต้องเอาตัวเองไปอยู่ใน Facebook ใน Line ใน Google เพราะว่านี่คือสิ่งแรกที่ลูกค้า search อันนี้คือยุค lazy economy แล้วถ้ารวมๆกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในโลกอนาคต ต้องเข้าใจ demand ที่มันเปลี่ยนไป สิ่งที่ลูกค้าต้องการเนี่ยมันเปลี่ยนไปทุก generation อย่าง Gen X เนี่ยเขาเกิดในยุค Industrial Revolution ในยุคนั้นคือ mass production ต้องผลิตสินค้าออกมาให้มากที่สุด ด้วยต้นทุนที่ถูกที่สุด แต่พอเป็น Gen Y เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการ mass production แล้วใน Gen Y สิ่งที่ Gen Y ต้องการคือ customization เฮ้ยสินค้านี้มีชื่อฉันไหมมีสีเฉพาะนี้มีกี่ limited edition มีกี่ชิ้นต่ออัน customization แต่มันไม่มีประโยชน์ครับ พูดถึงอดีตว่า Gen X ต้องการอะไร Gen Y ต้องการอะไร เราควรจะพูดถึงอนาคตดีกว่าว่า Millennials ต้องการอะไร
เอออนาคตต้องการอะไรฮะ
สิ่งที่ Millennials ต้องการไม่ใช่ mass production ไม่ใช่ customization แต่เขาต้องการซื้อ performance หรือซื้อผลลัพธ์ เคยไหมครับว่าซื้ออะไรบางอย่างเราไม่ได้ใช้มันเต็มที่จริง ๆ แล้วมันรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มันจะมีเทรนด์ใหม่เช่น just in time อยากจะได้ตอนนั้นต้องได้ตอนนั้น sharing economy แล้วก็ซื้อ performance หรือซื้อผลลัพธ์จริง ๆ ได้ใช้มันเต็มที่ 100%ใช้เท่าที่จ่ายจริง ๆ ในเมื่อ digital economy เนี่ยมันทำให้ unit economic มันเล็กลง เทรนด์พวกนี้มันรวมกันเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยน business model ได้เลยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างพี่โน้ตอุดมไปดูเดี่ยวนะครับสามารถจะเปลี่ยน business model ของพี่โน้ตอุดมให้ตรงกับคนรุ่นใหม่ได้ทันทีเลย ทุกวันนี้เวลาจะไปดูเดี่ยวเนี่ยสมมติซื้อตั๋วมาเนี่ยแล้วเวลาเราซื้อตั๋วของพี่โน้ตอุดมเนี่ยจริงๆเราซื้ออะไรครับ เราอยากจะหัวเราะเราอยากจะมีความสุข นี่คือ performance นี่คือผลลัพธ์ที่เราอยากจะซื้อ แต่ความเสี่ยงที่สุดของลูกค้าคือซื้อไปปุ๊บนั่งหน้านิ่งตลอดโชว์ไม่ขำเลยอันนี้เสียเงินฟรี ใช้ไม่เต็มที่อาจจะขำสัก 50%ก็ไม่คุ้มละลองคิดดูนะครับในอนาคต เราสามารถที่จะเปลี่ยน business model ของพี่โน้ตอุดมได้เลย เทคโนโลยีที่ผมกำลังจะพูดหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมีหมดแล้วพร้อมแล้วทุกอย่าง สมมติเดี่ยวหน้าลองคิดดูนะครับ เข้าไปที่ เวทีศูนย์ประชุมนะครับมาดูพี่โน้ตอุดม ทุกเก้าอี้เนี่ยข้างหน้าเก้าอี้จะมี iPad เปิดอยู่ iPad เนี่ยจะเปิดกล้องส่งมาที่หน้าของเรา เทคโนโลยี iPad มีอยู่แล้ว อันที่ 1 อันที่ 2 คือ AI level ที่ 1 ก็พอในการ recognize ความรู้สึกของเรา นะครับหน้าตาของเรา แล้วก็จะมี business model ที่เรียกว่า pay per laugh technology ใช่ไหมครับพี่โนโดมก็เล่นเล่นตลกไปเล่าตลกไป ถ้าคุณนั่งหน้านิ่งตลอดโชว์ดูฟรีแฟร์ไหมครับแฟร์มาก เพราะคุณไม่ได้ได้ผลลัพธ์เลยถูกไหมครับแต่ถ้าคุณขำเมื่อไหร่นะครับ AI มัน recognize mood ที่มันเปลี่ยนไปนะครับถ้าเราขำเมื่อไหร่นะครับแชะถ่ายรูปเก็บไว้ขำอีกก็แชะอีก พอดูจบเนี่ยเข้าไปดูในอัลบั้มก็จะเห็นหน้าของเราขำทั้งหมดเลยว่าเราขำไปกี่ครั้ง แล้วก็จะมีเป็น table ranking เหมือน Premier League ครับว่าเราขำเยอะมากเท่าไหร่เมื่อเทียบกับคนทั้งหมดใน hall ขำเยอะจ่ายเยอะขำน้อยจ่ายน้อยแฟร์ไหมครับ
นี่อย่าคิดเป็นเรื่องตลกนะฮะ อาจจะเกิดขึ้นจริง
ใช่ครับ
ในอนาคตแน่นอน
จ่ายเป็น nano transaction unit economic มันเล็กลง มันมีทั้ง digital money เป็นเงินที่จ่ายแบบเศษส่วนได้แล้ว มีทั้ง AI ในการ recognize ความรู้สึกของคนนะครับ แล้วก็จ่ายเท่าที่ตัวเองได้ใช้จริง ๆ sharing economy just in time พวกนี้มันคือเทรนด์ใหม่ที่จะมาเปลี่ยนแปลง business model ของโลกอนาคตทั้งหมดเลย
อ๋อ นี่ก็คือ digital economy nano economy แล้วก็ทั้งหมดเกิดขึ้นเพื่อตอบสนอง lazy economy
คือตอนนี้ครับสิ่งที่คนไทยเราขาดเนี่ยคือจินตนาการ เทคโนโลยีมันไป ไกลแล้วครับ มันทำได้หลาย ๆ อย่างมากเลยที่เรายังจินตนาการไม่ถึงไปด้วยซ้ำไป แต่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่เนี่ยต้องคิดให้ใหญ่ อย่าคิดเล็กนะครับ เราต้องจินตนาการนะครับ แล้วก็กล้าที่จะทดลองสิ่งใหม่ ๆ เปลี่ยนแปลง business model ใหม่ ๆ entrepreneur ที่เก่ง ผู้ประกอบการที่เก่งเนี่ยคือไม่ใช่ผู้ประกอบการที่มี expertise หรือความชำนาญทางด้านใดด้านหนึ่งละ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า convergence นะครับ การที่จะเข้าใจหลาย ๆ เทคโนโลยีร่วมกันนะครับ อย่างเมื่อกี้ของพี่โน้ตอุดมเนี่ยต้องเข้าใจทั้ง AI มีทั้ง iPad ที่เข้ามา มีทั้งนะครับ nano economics ที่เข้ามา เข้าใจ assumption ใหม่ ๆ ที่มันเปลี่ยนไป ในอนาคตจะมีทั้ง AI Big Data Blockchain IoT พวกนี้การเข้ามาของ 5G เทคโนโลยีเนี่ย เราจะหล่อหลอมเอาเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างมารวมกันยังไง แล้วเปลี่ยนแปลง business model ยังไงให้ตรงกับผู้บริโภคหรือยุค Millennials ที่ values ของเขาเนี่ยไม่เหมือนกับ Gen Y หรือ Gen X นะครับในอดีต เพราะฉะนั้นผมมองว่าอีกไม่นานเนี่ยโลกของเราจะเปลี่ยนไปเร็วมาก ๆ ตอนนี้เนี่ยบริษัทยุคที่แล้วเนี่ยก็ล้มตายนะครับใน rate ที่เร็วขึ้นเรื่อย ๆ อายุขัยสั้นลงเรื่อย ๆ อย่างยุคที่แล้วเนี่ยบริษัทใหญ่ ๆ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์S&P 500 เนี่ยอายุขัยอยู่โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 75 ปี พอมันถึงยุค Internet Century หรือ Digital Economy เนี่ยอายุขัยของบริษัทยุคที่แล้วเนี่ยเหลือแค่ประมาณ 7 ปีแค่นั้นเอง เพราะเขาไม่กล้าที่จะปรับเปลี่ยน ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงยังยึดติดกับ assumption เดิมๆ ทั้งที่ตอนนี้เนี่ย values หรือพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ในอีก 10 ปีข้างหน้านี้ครับมันจะเป็นการมาของสิ่งใหม่ แล้วโอกาสของคนรุ่นใหม่ก็จะมากมายมหาศาลเลย ผมมองว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปเร็วมาก มันสำคัญมากเลยที่ผู้ประกอบการไทยเนี่ยอย่ากระพริบตา มันจะเปลี่ยนเร็วกว่าที่พวกเราคิดนะครับ
นั่นหมายความว่ามันเป็นโอกาสของพวกเราคนรุ่นใหม่ทุกๆคนฮะ อย่ากระพริบตา ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ติดตามการเปลี่ยนแปลงอย่างใกล้ชิด และคุณอาจจะได้เป็นผู้เปลี่ยนแปลงโลกครับ และถ้าอยากเป็นผู้ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกก็โปรดติดตาม Future is Now ฮะ by Top จิรายุทธ Presented by Bitkub ครับ